สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนาะ เราจะมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Wands ใบที่สองนะคะ 7 เหรียญ ใบที่สามนะคะ The Devil ใบที่สี่ The Moon นะคะ 5 เหรียญ 3 ไม้เท้านะคะ 6 ถ้วย The Empress The High Priestess แล้วก็9 เหรียญนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ลักษณะนิสัยของคุณนะ คุณเป็นคนร่าเริงเนาะ คุณเป็นคนอารมณ์ดีมีเพื่อนเยอะนะคะ ค่อนข้างจะ ออกหัวดื้อนิดๆนะคะ แล้วก็อาจจะขาดความรอบคอบเนาะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยสบายใจเนาะ เป็นช่วงที่กำลังคิดแก้ไขปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณกับคนรักของคุณเนาะ โดยที่ว่า ความรักของคุณคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่ เป็นความรักที่เหมือน ยังไม่ได้เปิดเผยเนาะ เป็นความรักที่ ยังไม่เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนรักซ้อนนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีความทุกข์ใจกังวลใจกับความรักครั้งนี้เนาะ โดยที่ว่า ตัว เขาคนนั้นนะคะไม่ได้สนใจคุณเท่าไหร่นะคะ เหมือนคุณต้องการความรักจากใครคนนั้นมากกว่านี้เนาะ คุณก็เลยมีความรู้สึกทุกข์ใจกังวลใจเนาะในที่ว่าใครคนนั้นไม่เปิดเผย ไม่ทำให้คุณได้รู้สึกว่ามั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะ 5 เหรียญ คุณกำลังโหยหาความรักเนาะคุณต้องการรักดีๆนะคะคุณต้องการมีความรักดีๆเหมือนใครคนอื่นเขาเหมือนคู่อื่นๆเขานะคะ คุณโหยหาความรักความจริงใจจากคู่ของคุณนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณ น่าจะมีความไม่เข้าใจกันเนาะอาจจะเป็นช่วงที่คุณ ผิดใจกันนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณเองนะคะรอนะคะรอให้ใครคนนั้นกลับมาง้อกลับมา คืนดีกับคุณนะคะ6เหรียญนะคะ6เหรียญนี่คือคุณกำลังแบบ ไม่สบายใจเนาะ คุณไม่มีความสุขนะคะคุณ เฝ้ารอให้ใครคนนั้นกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ The Empress นะคะ คุณอยากที่จะคืนดีกับเขาเนาะแล้วก็คุณพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้คุณกับเขาได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงThe High Priestess นะคะ เหมือนกับว่าคุณมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะคะแต่ ความสัมพันธ์นั้นก็ยังคงอึมครึมนะคะ ยังคงไม่ชัดเจนเนาะยังคงเหมือนเดิมยังคงกลับเข้าไปสู่วังวนเดิมๆนะคะ อยู่ในปัญหาเดิมๆเนาะอยู่ใน โหมดของการ ความรักที่ต้องแอบซ่อนเนาะความรักที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะเป็นรักซ้อนนะคะ ยังกลับเข้าไปสู่วังวนเดิมๆเนาะ แล้วมันก็ทำให้ตัวคุณเองนะคะ รู้สึกอ้างว้างรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะรู้สึกว่าต้องการให้เขาเข้ามาเติมเต็มความรักครั้งนี้ให้กับคุณให้มากกว่านี้นะคะ คุณอยากให้เขามาเอาใจใส่คุณอยากให้เขาเปิดเผยอยากให้เขา เหมือน final ไปเลยว่าคุณคือคนสำคัญของเขานะคะ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่มีความสุขเท่าไหร่เนาะในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะ ยังไงก็ขอให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์ช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงเดือนกุมภานะคะ คุณกำลังคิด เหมือน กำลังคิดปรับสถานะ กับคนที่คุณถูกอกถูกใจเขานะคะ คนที่คุณ น่าจะได้คุยกันแล้ว แล้วก็แบบ ในใจของคุณเนี่ย ลึกๆของคุณ คุณอยากปรับสถานะกับใครคนนั้นนะคะ จากเพื่อนมาเป็นคนรู้ใจนะคะ ใครคนนั้นเป็นคนใกล้ตัวคุณนะคะ เหมือนเป็นคนที่ อยู่ที่ทำงานคุณ เป็นคนที่คุณเจอ เกือบทุกวัน หรือว่า เป็นคนที่คุณดีลงานด้วยบ่อยๆนะคะ คุณรู้สึกถูกอกถูกใจเขานะคะ เมื่อได้คุยกันแล้วคุณก็ อยากปรับ อยากพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ มันเป็นช่วงที่คุณกังวลนะ คุณต้องการให้ เขามาสนใจคุณเหมือนที่คุณสนใจเขา คุณต้องการให้ความรักครั้งนี้มัน ก่อตัวเป็นความรักที่ สมหวังนะคะ The Empress นะคะ นั่นหมายถึงคนโสดนะคะ คุณน่าจะ ได้มีโอกาสสมหวังนะคะ ได้เหมือนได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้มาคบกันนะคะ แล้วก็ สถานะความรักของคุณ ในเดือนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นเนาะ คุณอาจจะได้เปิดเผยความในใจกับเขานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ เหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่หวานแหววอะไรนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ เหมือนจะเสียเซลล์นิดนึง เหมือนคุณแบบว่าเฮ้ยแบบ อลังการงานสร้างเหมือนกลีบกุหลาบโรยลงมาเลยเนาะ แต่จริงๆแล้ว มันอาจจะอยู่ในช่วงที่ใครคนนั้นเขาอาจจะยุ่งกับงานอยู่นะคะ มันก็เลยยังไม่มี เวลาให้คุณ ยังไม่มีเวลาที่จะมาหวานแหววกับคุณนะคะ 9เหรียญนะคะ นั่นหมายถึงว่าความรักของคุณหรือว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีเนาะ แต่ว่า มันขาดความหวาน ขาดเวลาที่จะมา เจอกันหรือว่ามา ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันติดอยู่ในช่วงที่ว่าเขาคนนั้นยุ่งกับงานหรือว่า ตัวคุณเองที่ยุ่งกับงานอยู่นะคะ มันก็อาจจะทำให้ ความรักของคุณยังไม่ได้หวือหวามากเนาะในเดือนกุมภานี้นะคะ แต่เป็นช่วงที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจแล้วได้พัฒนาความสัมพันธ์เนาะ จากเพื่อนกลายมาเป็นคนรู้ใจนะคะ ในช่วงเดือนกุมภานะคะสำหรับคนโสด